กลุ่มสตรีในพื้นที่อำเภอเบตงร่วมกิจกรรมส่งเสริมอาชีพสตรีจัดทำผ้าพิมพ์ลายพระราชทานจากเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตน์เสริมสร้างรายได้ กลุ่มสตรีในอำเภอเบตงจังหวัดยะลาร่วมกิจกรรมส่งเสริมอาชีพสตรี จัดทำผ้าพิมพ์ลายพระราชทานจากเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตน์เสริมสร้างรายได้ให้กับครอบครัวและชุมชนต่อไปพร้อมทำลายผ้าเบตงให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ในอนาคต ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอเบตงจังหวัดยะลา นายเอกยังอภัยณสงขลานายอำเภอเบตงเป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมและพัฒนากลุ่มอาชีพในพื้นที่กิจกรรมส่งเสริมอาชีพสตรีจัดทำผ้าพิมพ์ลายตำบลอัยเยอร์เวงและตำบลยะรม อำเภอเบตงจังหวัดยะลาภายใต้กิจกรรมโครงการเสริมสร้างและพัฒนาอาชีพในพื้นที่เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมมิติด้านเศรษฐกิจช่วยเหลือปัญหาเกี่ยวกับรายได้การว่างงานการส่งเสริมกลุ่มอาชีพให้มีการพัฒนาและมีความก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นซึ่งนำไปสู่กระบวนการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในพื้นที่เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะช่วยสร้างอาชีพเพิ่มรายได้เสริมช่วยจุนเจือฐานะทางครอบครัวให้รายได้เพียงพอกับรายจ่ายนำไปสู่ความเข้มแข็งของหมู่บ้านตำบลขยายสู่การแก้ไขปัญหาในพื้นที่ต่อไป โดยมีนางมุกดายังอภัยณสงขลานายกกิ่งกาชาดอำเภอเบตง นางมาเรียมจอหวังพัฒนาการอำเภอเบตง นายสัตวัฒน์อรุณรัตน์นักวิชาการพัฒนาชุมชนตำบลอัยเวงและกลุ่มสตรีทั้งสองตำบลเข้าร่วม นายเอกยังอภัยณสงขลาในอำเภอเบตงได้กล่าวว่าศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นหน่วยงานที่ได้รับมอบหมายภารกิจแนวทางด้านการพัฒนาเพื่อแก้ไขปัญหาความยากจนทุกมิติ ลดปัญหาการว่างงานเสริมสร้างและพัฒนาอาชีพเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนและเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชนหมู่บ้านให้เกื้อหนุนการพัฒนาและแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ภายใต้กรอบแนวทางการพัฒนาเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงผ่านโครงการตำบลมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน โดยมุ่งเน้นการสนับสนุนโครงการเพื่อเสริมศักยภาพการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากตามแนวทางการพัฒนาเมืองต้นแบบ สามเหลี่ยมมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน โดยผ่านกลไกตามแนวทางการขับเคลื่อนงานสภาสันติสุขในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ นางสาวซูไรดา มะคาริน วิทยากรผ้าพิมพ์ลายได้กล่าวว่า การพิมพ์ลายและลงสีชั้นเดียวจะเป็นเทคนิคของการทำผ้าพิมพ์ลายขั้นพื้นฐาน เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมได้พัฒนาไปต่อยอดนำผ้าดังกล่าว ไปทำเป็นของที่ระลึกของฝากของใช้ อาทิกระเป๋าถือผ้าพิมพ์ลาย กระเป๋าสะพายข้าง พวงกุญแจ หรือทำเป็นผ้าลือปัส ผ้าอเนกประสงค์ คนมาลายูในจังหวัดชายแดนภาคใต้ การใช้สอยเหมือนกับผ้าขาวม้าในภาคอื่นๆของประเทศไทย ใช้ผ้ามาคลุมไหล่ คลุมหัว ทำผ้าฮิญาบ คลุมผมมุสลิม และนำมาเป็นผ้าสรงในพิธีเข้าสุนัตของผู้ชายมุสลิม และนำมาตัดเย็บเป็นเครื่องแต่งกายที่สวยงาม มีความโดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์ ช่วยสืบสานให้ความงดงามของวิถีชีวิตที่ผูกพันกับผืนผ้าคงอยู่ต่อไป และสามารถนำไปจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวต่อไปในอนาคต ซึ่งตามท้องตลาดจะมีราคาตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักแสนบาทเลยทีเดียว นางสาวสุไรดายังได้กล่าวอีกว่าสำหรับการฝึกสอนในครั้งนี้จะเน้นฝึกพิมพ์ลายพระราชทานจากเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตน์อาทิผ้าลายลายดอกรักที่สื่อถึงความรักและกำลังใจและสร้างสรรค์ขึ้นเป็นผ้าลายดอกรักราชกัญญาและผ้าลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตน์ทุกลวดลายเปี่ยมไปด้วยความหมายอาทิลายตัวเอสหมายถึง สิริวัณณวรีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตน์ราชกัญญานอกจากนี้แล้วยังมีลายพระราชทานลายใหม่จากเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตน์ชื่อว่าลายป่าแดนใต้สิ่แสดงให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ของป่าชายแดนใต้ลวดลายประกอบด้วยลายดอก ดาหลาสัญลักษณ์ของดอกไม้พื้นถิ่นภาคใต้ลายนกเงือก10ตัวหมายถึงพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและยังหมายถึงความรักที่ซื่อสัตย์ ลายเถาไม้รูปตัวเอสหมายถึงสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตน์ราชกัญญา ลายคลื่นตัวเอสและลายลูกปลากุเลาหมายถึงความห่วงใยในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของภาคใต้ของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตน์ราชกัญญา ลายปารังและลายต้นข้าวสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ของภาคใต้ ด้านนางอรวรรณแซ่หว่อง ผู้เข้ารับการอบรมได้กล่าวว่า การเข้ารับการอบรมผ้าพิมพ์ลายในครั้งนี้ จะทำให้เราสามารถต่อยอดนำผ้าพิมพ์ลายต่างๆ ไปทำผลิตภัณฑ์ง่ายๆ อาทิ กระเป๋าผ้าถุง เป็นชุดตัดเย็บเสื้อผ้า เป็นการเสริมรายได้ให้เกษตรกรในพื้นที่ มีรายได้ให้กับครอบครัวและชุมชนต่อไป และพร้อมทำลายเบตงให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ในอนาคต
อาเซียน้ำมุกโก ดอกอะไรนะเมื่อกี้เด็ดดอกอะไรดอกรักเหรอดอกรัก
ในวันนี้เป็นการอบรมเกี่ยวกับการทำผ้าพิมพ์ลายขั้นพื้นฐานนะคะ ก็คือจะเป็นการพิมพ์ลายและก็ลงสีชั้นเดียว จะเป็นเทคนิคของการทำผ้าพิมพ์ลายขั้นพื้นฐาน เพื่อที่ว่าจะให้ทาง ประชาชนหรือว่าชาวบ้านต่อยอดทำผ้าพิมพ์ลายต่อไป เพื่อพัฒนาสินค้าให้เป็น ของที่ระลึกหรือว่าของฝากให้กับชาวนักท่องเที่ยวที่มาเยือนที่วันนี้จะเน้นเป็นลายพระราชทานค่ะ จะเป็นลายดอกรักลายขอและก็ลายป่าแดนใต้ ก็คือป่าแดนใต้จะดึงลายที่เป็นเอกลักษณ์ของภาคใต้ก็คือดอกตาหลา ก็จะเป็น เขาเรียกว่าดอกไม้ประจำของ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะเป็นลายเต็มๆก็จะมีดอกดาหลา มีนกเงือก และก็มีลายขอ ก็คือ S เป็นสัญลักษณ์ขององค์หญิงสิริวัณวรีนารีรัตน์ค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นผ้าถุงและก็ผ้าคลุมหัวก็ได้ และก็ ผ้าเลปัดค่ะ ก็คือผ้าเลปัดจะเป็นผ้าชนิดหนึ่งที่นิยมใช้กันมากใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ก็คือผู้ชายจะเอาไว้พันหัว ส่วนผู้หญิงก็จะเอาไว้คลุมผมหรือว่า ใช้นุ่งเป็นผ้าอเนกประสงค์อะค่ะ ก็คือใช้ได้หมดเลย แล้วก็ช่วงเข้าสุนัตก็จะให้ คนที่เข้าสุนัตอะค่ะนุ่งเป็นผ้านุ่งในระหว่างที่ เข้าสุนัตอะค่ะ
เป็นอาชีพเสริมรายได้ของเกษตรกรค่ะ ที่กลุ่มแม่บ้านเพื่อจะ ต่อยอดเพื่อจะมีรายได้ ให้แก่ครอบครัว ที่มั่นคงดีขึ้นแล้วก็หารายได้ เข้าในครอบครัวในสู่ชุมชนค่ะ ว่าจะมีค่ะมีการต่อยอดผลิตภัณฑ์ ทำกระเป๋า ผ้าถุงแล้วก็เป็นชุดตัดเย็บเสื้อผ้าค่ะ มีลายตะขอ มีลายไผ่ค่ะใบไผ่แล้วก็มีลาย ดอกค่ะ
ในอนาคต News24 เจษฎาสิริโยไทย ภาพข่าว นิราชทิพย์ศรี รายงาน